สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่พังฟ้าใส Family Elephant ของเรานะครับ อันนี้ก็บ่ายแก่ๆนะครับ ผมก็ พาแม่ๆมาอาบน้ำกันครับผม แดดร้อนๆนอนแช่น้ำให้ชุ่มใจครับผม นอนลงแก้วนอนลงนอนลง นอนลง ยังไม่ยอมนอนครับ ยัง หวาดระแวงครับ ยังตื่น กับ เสียง นกอยู่นะครับ มีเสียงนกอยู่ในป่านะครับ ก็ หันไปมองครับ นอนลงเลยนอนลงแสนนอนลง นอนลงแล้ว นอนลงแล้ว นอนแล้วครับนอนแล้ว เริ่มบรรเลงแล้วครับแม่แก้วตาครับ โอ้โห ยังกับสึนามินะครับผม แม่แก้วตาล้มตัวนอนที แม่ฟ้าใสก็ นอนเล่นแล้วครับผมตอนนี้ ปกติจะไม่ค่อยเล่นน้ำนะครับผม น้อยครั้งนักนะครับผมที่แม่ฟ้าใส จะ ยอมเปียกหัวนะครับ นอนเร็วนอนนอนแก้วนอนนอนนอนแก้วนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็วนอน นอนลง เร็ว นอนลงเร็ว เล่นน้ำสบายใจเลยครับ แม่สนังนอนลงเร็ว แม่ฟ้าใสจะ วิ่งขึ้นอย่างเดียวครับ ถอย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  ถอย ถอยเร็ว ถอยเร็วถอย แก้วนอนลงแก้วนอนลง แก้ว นอนลงเร็ว ยังมี ตื่นเสียงนกกระเหว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ยังไม่เล่นเต็มที่ครับ นอนลงนอนลงนู่น สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผมพาแม่แม่ มากินน้ำกินท่าอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับผม ให้เล่นน้ำ อาบน้ำก่อนนะครับผม